ขันเงินสามขวบแล้วนะ กี่ขวบครับขันเงินกี่ขวบ
ลูกกันทันเล่น
นี่ฟังย่าพูดสิ
อ่าครับ วางขันเงินกี่ขวบแล้วครับ
ร้อนไหม
กี่ขวบแล้วลูกสามขวบ
หนึ่งสอง
ก่อน เอายัง มาตรงข้างหลังกันอ๋อนี่ตกลงพ่อกับแม่เอามาอากงไปตรงโน้นอากงตรงโน้น
อ้าวแล้วไม่มายืนเนี่ย เอ้า นัดก็มายืนนี่ดิ
เอามานัดมา
เธอ
เอายัง
กิฟ คนเฒ่าคนแก่
เอายัง อ่ะนะให้ย่าร้องเพลงก่อนนะ
เอาเปล่าเปล่าเปล่า
ย่าร้องเพลงนะแล้วขันเงินพอย่าร้องจบนะขันเงินเป่านะ
หนึ่
ถ้าเพลงยังไม่จบห้ามเป่านะ
ง
อ่ะ Happy birthday to you
อ่ะ
Happy birthday to you
อ้าวพัดลม พัดลมพัดลมกิ๊บปิดไฟหันพัดลมอ่ะ
ทางนู้นอ่ะนู้นอ่ะ
อ่ะเดี๋ยวก่อนจุดใหม่
อ่า
เอาใหม่
อ่าร้องต่อร้อง ต่อ
take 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 ขออีก take พักก่อนเออขอ take หนึ่ง
อ่าร้องต่อร้องต่อร้องต่อ
เดี๋ยวก่อนไม่เอา
ก็เปิดไฟดิคลิปเปิดไฟแล้วก็จะเห็นหน้าชัดไม่เป็นไร
เปิดทำไมเล่า
ร้องต่อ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 
อ่ะอ่ะ
พี่โน้ตลองเปิดไฟ
อ่าร้องร้องเลย
อ่ะ
ดิพี่โน้ต
Happy birthday to
ร้องดิร้องเป็นไหม
you Happy birthday to you
Happy birthday to you อ่าร้องดิ
Happy birthday Happy birthday
Happy birthday to you
Happy birthday to you ทำไงทำไง
อ่ะเอาละ
อ่า
เพลงจบ
เอา
เป่าลูกเป่า
แล้วทำไงเป่า
เร็ว เร็ว
เร็วเอา
อ่ะแล้ว
ต่อให้พ่อ
อ่ะยืนยืนถนัดไหม
ใกล้ๆเอามาใกล้ๆ
อืมอืมอืมอ่ะอ่ะ
หนึ่งสองเป่าลูก
อ่ะเป่า
เอา
เปล่าเปล่าเร็ว
เป่า เป่าอีก
เออเก่งลูกเอาเป่าเป่าไปแล้ว
อ่ะเป่าเป่าอีกเป่าอีกเป่าให้ดับให้หมดเลย
เป่าให้หมดเป่าให้หมด
เฮ้ยน้ำลาย
น้ำลายเต็มหน้าเค้กแล้ว
น้ำลาย
อ่ะอ่ะอ่ะจิ้งยืนจิ้งยืนอ่ะ
ยืนยืนให้ยืนให้ถนัด
ดีดีดี
จิ้งยืนอ่ะเป่า
ยืนเปล่าลูก
อ่ะก้มลงเป่า
ดีดีน้ำลาย
มันทำเนี้ย
อ่ะเป่า
เอา
เป่างี้
เอาเป่าเป่า
ลมออกดิลม
อันนี้ย่าสอน
เป่าเป่า
ออกเอาลมออก
ย่าสอน อ่ะเป่า
เป่าแรง
เป่าเป่า
อ่ะ
เป่าใกล้เป่าใกล้ลูก
อ่ะเป่า อ่ะเป่าใกล้ๆเป่าใกล้ๆแล้ว
อ่ะ
ใกล้ใกล้
เป่าให้ดับเลย
ในอันนี้ดับดาว
อ่ะอันนี้อ่ะ
อ่ะเร็ว
เออเร็วเร็วสิ
อ่ะอ่ะเป่าเป่า
อ่า
อ่าเป่าอีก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 อ่ะเป่าเป่าไม่เป็นไร
เอาอีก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  น้ำลายเต็มหมด
น้ำลาย
น้ำลายหลาน อย่างนี้ก็แค่เป็นหวัด
ผู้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 ดิ
ฟู่ฟู่ ฟู่อย่างนี้
เหนื่อยเลยไหนเงิน
เอ้ยเก่งโตทีเดียวดับหมดเลย
เปิดไฟเปิดไฟ
อ่ะเปิดไฟเปิดไฟอ่ะขันเงินตัดเค้ก
อ่ะ
พอแล้วพอแล้ว
ตีมือ
พอแล้วพอแล้วมันดับหมดแล้วลูกเดี๋ยวเค้กเปียก
เก่งลูกตีมือ
ตีมือตีมือก่อน
อ่ะเอาแบมือมา
ตกเล็กเข้าไปเลย
อ่ะ แบะดิแบะ
อ่ะเอาบีวน
อ่า บน
เออ
อ่า
ยังไงดี
อ่าตัดเค้กตัดเค้ก
อ่ะเทียนออกเทียนออก
ตัดตัดได้เปล่า
ตัดได้เปล่า
ตัดได้สิอย่าเพิ่งดิรอพ่อก่อน
เอากระดาษออก
พ่อจับมือ
ได้นะอ่ะ
ขันเงินกี่ขวบแล้วนะกี่ขวบนะ สามขวบถ้าใครถามขันเงินกี่ขวบแล้วครับ กี่ขวบลูก
ปลาไปกินนะ
อ่ะ
เอาปลาไปเอา
อ่า
อ่ะแม่
แบ่งให้ปลาเลยเอาถ้วย
อ่า
ใส่จานเลยตักให้
มากิน
อ่ะถือดิอ่ะ
ตักให้อาปา ระวังลูกจะหล่นเก้าอี้อ่ะหนึ่งสอง
อ่ะหนึ่งสอง
สาม
อ่ะตัดลงไป
กดอ่า ช่วยกันพ่อลูก
อ่ะกดค่อยๆกดลูก
แม่มาช่วยอีกคนนึง อันนี้ก็นั่ง
อ่า อ่าเอามามาเอาตรงนี้ตรงนี้ลูกตรงนี้อันนี้นี่นี่
อ่านไม่ได้ไอ้นี่เอง
เดี๋ยวก่อนดิกันเงินให้ให้กง
ให้พ่อจับลูก
เดี๋ยวเละลูก
ก่อนจับมือเดี๋ยวเละเดี๋ยวเค้กเละไม่สวย
ให้กงก่อนชิ้นหนึ่ง
อ่ะตัดให้อากงก่อนให้แม่ตัดให้อากงก่อน
อ่ะทางนี้จึ๊บ
เออ กดลงไปให้สุดเลย
ไปปึ๊บ
อ่ารูดออกอ่า
อ่ะทีนี้ทำงี้นะ
อ่า
เดี๋ยวดิ
ช้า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 
เลือกเลือกนะ
อันนี้ทีนี้ทำงี้นี่ทีนี้ทำงี้นี่ตักใส่จานไง
เดี๋ยวตัดให้แม่เขาสอนแม่เขาสอนอย่าดื้อ
เอ้ยไม่สวยไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวเละตักปึ๊บ เออแบบนี้
อ่า
นี่ต้องทำอย่างนี้จำเอาไว้
อ่า
อ่า
อ่าถือให้
อ่านั่ง
อ่า
กงถือให้กงถือให้กง
อ่าอ่าให้อากงก่อน
เออ
ให้กง
อากงครับอากงอากง
มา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 
เออ
อวยพร
เออมา
อ่า
อ่า อ่าใส่ชิ้นหนึ่งมาเดี๋ยวพ่อนำให้พ่อนำให้แล้วหนูกดนะ อ่าหนูกด
อ่ามาด้วย
กดลงไป
โอ้
อ่า
ตัดเค้ก
เค
ตัดเค้ก
้กอ่า พ่อนำให้หนูกดเอา
จากวันนี้เนี่ยเดี๋ยวแม่ต้องซื้อเค้กมาให้ตัดทุกวัน
กดนะกด
มันก็ต้องลองตัดเค้ก
เออ
ลองใส่เค้ก
อ่า อ่าพ่อนำให้หนูกด
ตัดหน้ามาก่อน
กดนะ อ่า มาชิ้นนี้เดี๋ยวเอาชิ้นนี้ให้มา
ว่าอะไรนะ
อ่า มาชิ้นใหญ่
โอ้โห
มาได้อิ่มๆช้าเบาๆเบา
หมา
ตัดไม่ใช่
อันนี้เขาตัด
เอออ่าหยิบถือให้มาถือให้มา
อ่าอ่าหยิบส่งอ่าส่งส่งชามให้อาม่า
เออขอให้ขันเงินอายุมั่นขวัญยืน
อาม่ากินขนมเค้ก
นะอาจารย์ให้
นะ เลี้ยงง่ายๆนะลูกนะอย่าดื้อนะ
ครับสิลูก
อื
เอาเต้นไหม
ม เอาเทียนใหม่เดี๋ยวตัดก่อนตัดต่อตัดต่อ
เอาเทียนไหม
อ่ะพอแล้วพอแล้ว
เขาเป่ากันแค่ครั้งเดียวแล้วเขาเป่าแค่วันเกิดเท่านั้นวันอื่นเขาไม่เป่ารู้ไหมลูก
เดี๋ยวเป่าไว้เป่าเทียนใหม่
เป่าวันนี้ได้วันเดียวรู้เปล่า
อ่ะปู่ย่าสองปู่ย่าชิ้นเดียวจานเดียวเลย
เอาปู่ไม่เอาปู่ไม่เอาให้ย่านะ
อ่าให้ย่าให้ย่า
อ่า
อ่าถือให้ย่าถือให้ย่าถือให้ย่าก่อนครับสองมือครับ
อ่า อ่าส่งส่งส่งให้ย่า
มือสองมือ
ให้ย่าสองมือครับ
บอกบอกก่อนย่ากินเค้กวันเกิดพูดสิ ย่ากินเค้กวันเกิด
ได้กันเค้กว่าเก่ง
อ่าให้ขันเงินเป็นเด็กดีนะครับเรียนหนังสือเก่งๆไปโรงเรียนก็อย่างงอแงอย่าดื้อนะครับ
ถ่ายรูปถ่ายรูป อ่ะแม่ถ่ายรูปถ่ายรูป หนึ่งสอง
ไม่ยอม
เต็มปลาละ
อะไรนะ
นะไปเต็มตานะ
เต็มปลาละ
อ่าตักตักให้ป้าโน้ตตักให้ป้าโน้ตอันหนึ่ง
ให้ป้าให้ป้าให้ป้า
อ่ะให้ป้าอ่ะให้ป้า
ไอ้ให้ขู่ไง
ปู่ไม่เอาปู่ไม่เอา
ป้าชิ้นใหญ่เลยนี่
เรื่องมาก
โอ้ยไม่ได้เลย
อุ้ยเละเลยอ่ะ
เดี๋ยวไปแล้วอ่ะไป
ไม่เละหรอกอ่ะให้ป้ามารับดิ
อ่ะไปรับเค้กจากหลาน
อ่ะถือถือ
ถ่ายรูปถ่ายรูป
โอ้ตรงไหนวะ
เดี๋ยวรอเดี๋ยวป้าจะ
ป้าดีๆค่อยๆ
เร็วป้าเร็ว
ถ่ายรูปด้วย
ครับ
ป้า อ่า
เรื่องมากจริงเลยป้าเนี่ย
อ่ะ อวยพรหลาน
สองถ่ายรูปด้วย
แม่เธอมัน
เร็ว
อ่ะ
มันบ่น
ชูสอง
อ่ะ
background ไม่สวย
นิ้วด้วย
อ่ะ
มันเรื่องมาก
อ่ะดูดูกล้องก่อนดูกล้องก่อนยิ้มหวาน
เนี่ยดูกล้องถ่ายรูปย่า
เร็ว
ก่อนยิ้มหวานก่อน
ถ่ายรูปอยู่ย่าถ่ายรูปอยู่ขันเงินมองย่าเซ่
เร็วเร็ว
ชูสองนิ้วด้วย
จ้าเอ๋
เร็วๆอย่างงอแงลูก
จะตัดอ่ะ อ่ะลุกใหม่อ่ะ
ก็มันไม่ถ่ายแล้วไง
ภาพนี้มีชื่อว่าตัวใครตัวมัน
เอา
เพราะว่า
เด็กมันสนใจจะเล่นเค้กอยู่
ก็ไม่ได้ว่า
อ่ะ
เอานี่
อะไร
มาเร็วแล้วเดี๋ยวมาแกะของขวัญพอแล้วไม่ตัดแล้วเค้ก
พอแล้วไม่ตัดแล้วป่ะไปเดี๋ยวของขวัญป่ะ
มาแกะของขวัญเร็ว
เร็วไปแกะของขวัญ
มาเร็วไป
ไป
ที่
อากงอา
แกะของขวัญก่อนเร็ว
มีอะไร
กงจะไปนอนแล้วเร็ว
เร็วอากงง่วงนอนแล้วนะ
เร็ว
มาเดี๋ยวค่อยมาตัดต่อ
อากงง่วงนอนแล้วมาแกะของขวัญเร็ว
ไปแกะซิในกล่องมีอะไรลูก
มาแกะเร็วของขวัญเนี่ย
ไปดูในกล่องนิวมีอะไรในของ
ของขวัญพ่อ มาเร็ว
มาเร็ว
ในกล่องไหมเออ
ของเล่นไงของเล่นไงเล่นหรือเปล่า
กิฟเอาช้อนมาให้กงทานดิ
ให้เปล่า
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มีอะไรมา
อ๋อ
ให้เปล่า
เดี๋ยวเอาไปทานบ้าน
พ่อ กินบ้าง
มาเร็วมาแกะของขวัญเร็ว
มา
เออพอแล้วพอแล้ว
นี่นี่ไปแกะของขวัญนู่นเร็ว
มาแกะของขวัญย่าจะแกะแล้วนะ
นู่นย่าจะแกะของขวัญแล้ว
ไปแกะของขวัญป่ะ
อยากรู้ไหมในนี้มีอะไรในนี้มีอะไรนะ
นิว
อ่ะแกะเร็วป้าโน้ตสอนหลานแกะ
เราคิดไปเลยว่ามันเป่านะ
ต่อไปเลย
มีมีของเล่น
ไม่ใช่เดี๋ยววันหลังก็ลบให้กิ๊บอ่ะ
อ่ะ ป้าโน้ตสอนหลานแกะสิ
ฮะ เออไอ้ตังรถมา
แกะเองเลย
อ่ะแกะอย่างเงี้ยอ่ะอ่ะแกะ
ไม่เป่าอีก
ทำอย่างนี้เอานิ้วชึบ
จับดูดิ
อ่ะแกะ แกะออกมาเดี๋ยวย่าดึงกล่องออกมาให้แล้วขันมันก็ไปแกะดูว่าในกล่องมีอะไรนะ
ไปใช้จะปิดน้ำก่อนนะ
อัพได้เลยใช่ไหมแล้วถ่ายให้
อ่ะ
เอาหรือยังเนี่ย
ไปช่วยกันแกะดูซิในกล่องมีอะไร
ให้เมนูไงอ๋อ
ช่วยกันแกะ อ่าในกล่องมีอะไรแกะเลย
เอาเลย
เลยแกะเลย
อย่างนี้ไปให้อากงช่วยแกะไปอาม่าช่วยแกะทีไป
ดูสิมีอะไรเสื้อใครวะ
ปิดน้ำก่อน
เสื้อใครโอ้ใส่ดิ
อุ้ย
ใส่ดิ
ทำไมสกรีนมาอย่างนี้อ่ะ
อ่า
อุ้ยหล่อจังเลย
โอ้ยหล่อ
โอ้ได้หมวกด้วย
เสื้อ
ไหนถือเสื้อโชว์พ่อดิ ชูเสื้อให้พ่อดูดิ ไม่ต้องมาทาบสิ
ภาพกับตัวเองสิครับ
อ่ะมาเอากล่องนี้อีกกล่องนึง
เอา
อ้าว
โยนทิ้ง
ขันเงิน
กำลังสนุกกับเค้ก
อ่าอันนี้อ่าดูดูของขวัญก่อนมีอะไรบ้าง
เร็วมาเอาของขวัญอีกกล่องนึง
เค้กมัน
เร็วของขวัญอีกกล่องเร็ว
เสื้อสวยจังเลย
เร็วขันเงิน
โน่นไปเล่นนู้นไป
นี่แล้ว
อันนี้เร็วของขวัญเร็ว
อันนี้มาดูของขวัญก่อนลูกเดี๋ยวค่อยไปเล่น
นี่ไป มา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 แกะนี่มา อ่ะแกะของขวัญก่อนเร็ว
เร็ว
แกะดูซิในกล่องมีอะไร
นำแกะเร็ว
ให้มันห่อมาทำไมเนี่ย
ใคร
ห่อมาทำไมเนี่ยของขวัญเนี่ย
แกะแล้วแกะ แม่แม่ช่วยเร็ว นั่นน่ะสองกล่องนั้นยังไม่ได้แกะแล้วอันนี้อีกอันหนึ่งแกะ
ช่วยแกะ เดี๋ยวจะเล่นเค้กเนี่ยสนใจเล่นแล้ว
ดูไหมว่ามีอะไรดูเปล่า
ดูนะเดี๋ยว
อืมเร็ว
ไม่สนใจเลย
หลานกูมีโลกส่วนตัว
ดูนี่นี่มันมีอะไรในกล่องนี่ในถุงนี่มีอะไร
เออปล่อยให้เขาเล่น
ไปเล่นไปเล่นเกมไปแล้ว
จินตนาการเล่นเค้ก
นัดถ่ายไปด้วยดิเนี่ยตอนที่มันเล่นเนี่ย
มาแล้ว
ถ่ายเนี่ยจะบอกจะลงเลยไม่สนใจของขวัญเลย
ที่เราอุ้มติดเลยโอ้โหอะไรเนี่ยขันเงิน
โอ้โห
โอ้
มาดูดิ
อุ้ย
โอ้
อุ้ยเร็ว
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เร็วไปดูสิ
โอ้ยโอ้ย
โอ้โหอะไรเนี่ย
เต้น
โอ้โห
โอ้ย โอ้ย
โอ้โห
บอลนั่นไง
อุ้ย
ไม่ใช่บอลนี่นะ
ฮะ อะไรวะ
โอ้ยอุ้ย
ต้องให้พ่อสอนแล้วแหละ
โอ้ยโอ้ยมึงเห็นว่าลูกกูอายุสิบขวบหรือไงเนี่ยฮะมันซื้อมาแต่ละอย่างเนี่ย
ดูดิ
เอ้าหลานฉันจินตนาการนะจ๊ะ
นั่งรถมามันร้องอิ๊บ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 มา
ไอคิว
เดี๋ยวไม่พ้นมันโยนแตกเดี๋ยว
ตลอดทาง อะไรก็ไม่รู้
อย่าโยนนะโยนไม่ได้นะแตก
มันคืออะไรอ่ะ
เอามองกล้องหน่อยลูกถือแล้วมองกล้องหน่อย
ไอคิว
ยิ้มหน่อยยิ้มให้กล้องหน่อยดูไฟปิ๊งปิ๊งนี่
มันโตเกินขันเงินไปนิดนึง
นี่
เออ
แต่ว่า
ยิ้มหน่อย
หลานโนฉลาด
อะไรนะ
นี่ค่ะทำไมหันหน้า
ไม่แฟลชมันเยอะ
ไฟปิ๊งปิ๊ง
ไฟปิ๊งปิ๊งเหรอ
นัดถ่ายรูปกลมๆนี่ด้วยดิ
หนอมีขาเจ็บ
ถ่ายแล้วเมื่อกี้แฟลชมันเยอะเหลือเกิน
ถ่ายถ่ายอย่างเดียวอ่ะ
ขาเจ็บใช่ไหม เงินสนใจนี้หน่อยเถอะ
ขันเงินดูเสื้อนั่นสวย
โอ
ดูสิ
แล้วโอ้
้เสื้ออะไร
สวยไหม
โหหล่อจังเลยตัวนี้
นะโค้ช
อุ้ย
โอ้
เดี๋ยว
อุ้ย
เร็ว
ของขวัญเป็นเสื้อน่ะโอ้
ใส่เสื้อดิ
ดูสิ
นี่เหมือนของอากงเลย
แหม
แต่คนละสีดูสิ
ลายเหมาะกับขันเงินเลยว่ะ
เกิดไปแล้วสีส้มเนี่ย
เดี๋ยว
นี่นี่
เกือบไปแล้ว
กิ๊บแกะอีกชุดเหมือนกันเลยเข้ากันเลยกับอากงเวลาไปไหนกับอากงก็ให้ใส่ชุดนี้นะ แล้วอากงต้องใส่ให้เหมือนหลานนะ
มันเวอร์ว่ะมีแฟลชไงวะ
ดียาด้วย
เออ เออ
โอ้ยโอ้โหถูกใจพ่อว่ะ
เออ
ได้ป่ะกิ๊บ
เออ
ได้
พ่อซื้อบูทสีน้ำตาลให้คู่นึงครับ
บ้านอยู่ไหนเนี่ย อยู่เมืองไทยหรืออยู่ไหนเนี่ยร้อนไปไหม
ไม่บ้านมันอยู่บนภูเขา
มันร้อนเดี๋ยวก็จะหน้าหนาวแล้ว
อยู่บนดอย
ใกล้หน้าหนาวแล้วจะซื้อเสื้อหนาวแล้วจริงๆอ่ะ
มันแกะไม่ได้ลูกมันเล่นอย่างนี้แหละ มันต้อง
หมดแล้ว
มันต้องเอียงลูกเด็กนี่
หมดแล้ว
เหมือนเกมเกมน้ำตกไหล
แล้วก็สอนลูกไง
เล่นยากว่ะเมื่อกี้โน้ตนี่มันของเด็กกี่ขวบขึ้นไปเนี่ยซื้อไม่ดูเลย
เด็กอัจฉริยะอะ
ก็หลานฉันเก่งอ่ะ หลานฉันฉลาด
เล่นยาก มันแกะออกไม่ได้ลูกมันเล่นอย่างนี้